ครับสวัสดีครับพบกับช่องบ่าวภู ชาแนล นะฮะ เอฟ ซี วันนี้ก็จะเดินทางไปที่ไหนนะครับ เอฟ ซี เราก็ตามมาลุ้นกันนะครับว่าผมจะเดินทางไปไหนนะครับผมเดินทางไปที่ จุดๆนะฮะโดยรถทัวร์นะ เอฟ ซี นะครับ ครับเดินทางครับ ระหว่างที่เราเดินมานะฮะ เอฟ ซี ก็กระหายน้ำเนาะนะฮะก็เกิดเห็นร้านนี้นะครับ เอฟ ซี คือร้านนี้โดดเด่นเกี่ยวกับพญานาคนะฮะ เอฟ ซี ตรงหน้าร้านก็จะมีองค์พญานาคนะฮะ เอฟ ซี โอเค ผมก็จะให้ดูกันนะครับแล้วก็เราไปดื่ม อ่าน้ำข้างในร้านนะครับ เอฟ ซี เนาะไม่รอช้าไปแล้วอากาศร้อนมากนะครับผมนะฮะร้านนะครับ เอฟ ซี เปิดบริการทุกวันนะฮะ เอฟ ซี เวลาแปดโมงนะครับพอดีผมมาอุดรเนาะนะครับก็มาทำธุระนะครับ เอฟ ซี ก็ ที่แรกเนาะนะฮะ อ่ามาทำธุระที่อุดรนะครับแต่ว่า มาแล้วมัน เกิด เขาเรียกว่าอะไรนะมันมันแปรมันเปลี่ยนแปลงเวลานะฮะ เอฟ ซี นี่นะทางเข้านะฮะ เอฟ ซี หน้าร้านนะครับก็ องค์ปู่นาคาเนาะนะครับ เอฟ ซี กาแฟเวียงนาคานะฮะ อืม อืม โอเคเข้าไปข้างในก่อนดีกว่าข้างนอกร้อนแล้วนะฮะ นี่ครับ ข้างในร้านนะครับ เอฟ ซี สวยมากนะครับก็ประดับด้วยไม้ เขาเรียกว่าต้นอะไรนะฮะรวมหลากหลาย พันเลยนะฮะ เอฟ ซี เย็นฉ่ำเลยเข้ามา ว้าวนะฮะ ก็ประดับประดาด้วย อ่าดอกไม้นะครับ เอฟ ซี ก็น่าจะเป็นดอกไม้ อ่ะนะฮะ ไปร่มรื่นจริงๆนะเข้ามาก็จะเป็นหมวด ของขลังนะฮะ เอฟ ซี ดูดิ นะครับก็จะมีเข็มกลัดพวกสร้อยข้อมือลูกแก้วพญานาคนะฮะ นี่ข้างบนประธานพระประธานก็อยู่ข้างบนเนาะ อ่ะก็มีตู้ปลานะครับผม ใช่ดิ อันนี้องค์นาคราชเก้าเศียร เจ็ดเศียร เก้าเศียรนะฮะรับทรัพย์นะฮะ เอฟ ซี โอเคนะฮะ โอ้ ดูดินะครับผม เอฟ ซี นี่นะฮะ ก็กำลังจัดตกแต่งอยู่นะฮะ เอฟ ซี นี่ก็ พระปรางนะฮะก็มีหางนกยูงนะนกนกยูงด้วยนะ ก็มีตู้ปลานะครับโอเค สวยเลือดล้ำนะ เอฟ ซี ดูดิ ก็เน้นนะครับตู้ปลาเนาะนะฮะ ว้าว นี่นะครับ ก็จะเปิดเพลงเบาๆนะ นี่นะครับ มาโซนนี้นะฮะ เอฟ ซี ชื่อ สุดยอดเลยนะครับผม ว้าวนะฮะสวยมาก ส่วนนี้ก็จะเป็นดอกไม้ ประดับนะฮะ นี่นะครับผม นี่นะฮะก็ ก็จะเป็น สวัสดีครับพี่สวัสดีครับวันนี้นะฮะเจ้าของร้านนะครับ ก็ ก็จะข้างบนก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าโต๊ะอุบูชาใช่ไหม
ใช่นะที่บูชา
อ๋อหิ้งบูชานะฮะ มีร้อยแปดนะครับก็จะเป็นลูกแก้วพญานาค นะฮะแล้วก็ หลายๆอย่างนะครับ เอฟ ซี ก็บอกไม่ถูกนะหลายอย่าง หลายองค์เลยหลายรูปนะฮะ เอฟ ซี ดูดิ นี่นะครับ ว้าวนะก็เป็นมุมนั่งเล่นนั่งชิวๆนะฮะ เอฟ ซี ดื่มกาแฟไปอย่างเงี้ยนะครับผม นี่ฮะ โอเคนะครับผม เราไปเอาชากันนะครับผม ครับผม นี่นะฮะ เอฟ ซี ชากันนะครับ ที่เราจะ หาห้องนะครับคืนหนึ่งเนาะนะฮะ เอฟ ซี เรา ผมก็มาธุระนะครับ เอฟ ซี ก็จะได้พักหนึ่งคืนนะฮะ เอฟ ซี ต้องรอดูกันว่านะครับผมจะได้ห้องหรือเปล่านะฮะแต่ว่าตอนนี้อากาศร้อนมากก็ต้องเข้ามาข้างในร้านนะครับที่ อ่ากาแฟนะครับ เอฟ ซี ที่นะฮะ กาแฟนาคานะครับ เอฟ ซี บรรยากาศเย็นสบายแล้วก็รอบๆนะครับมันก็เด่นเนาะนะมีทั้งตู้ปลาอะไรต่างๆนะครับ เอฟ ซี ก็ ตู้จัดดอกกุหลาบก็มีนะฮะ เอฟ ซี ถือว่าร่มรื่นเชียวนะฮะก็มีพระ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับก็มันจะทำให้ เราร่มรื่นสงบนะฮะ เอฟ ซี โอเคดื่มกันครับ ที่เราจะ หาห้องนะครับ คืนหนึ่งเนาะนะฮะ เอฟ ซี เรา ผมก็มาธุระนะครับ เอฟ ซี ก็จะได้พักหนึ่งคืนนะฮะ เอฟ ซี ต้องรอดูกันว่านะครับผมจะได้ห้องหรือเปล่านะฮะแต่ว่าตอนนี้อากาศร้อนมากก็ต้องเข้ามาข้างในร้านนะครับที่ อ่ากาแฟนะครับ เอฟ ซี ที่นะฮะ กาแฟนาคานะครับ เอฟ ซี บรรยากาศเย็นสบายแล้วก็รอบๆนะครับมันก็เด่นเนาะนะมีทั้งตู้ปลาอะไรต่างๆนะครับ เอฟ ซี ก็ ตู้จัดดอกกุหลาบก็มีนะฮะ เอฟ ซี เยอะแยะ ถือว่าร่มรื่นเชียวนะก็มีพระ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับก็มันจะทำให้ พอเราร่มรื่นสงบนะฮะ เอฟ ซี โอเคดีกันครับ ก็ได้ที่พักแล้วนะฮะ เอฟ ซี เป็นโรงแรมนะครับ เอฟ ซี ก็จะมีลักษณะ ที่แตกต่างจากให้มันเป็นจุดเด่นเนาะนะฮะ เอฟ ซี โอเควันนี้ก็จะมารีวิวห้องนะครับที่เราอยู่เนาะนะครับ เอฟ ซี เป็นอย่างไรบ้างโอเค let's go เอฟ ซี อันดับแรกนะฮะจองห้องก็จะมีผ้าห่มหมอนอะไรต่างๆนะ เอฟ ซี อืมนี่ นี่นะครับ เป็นห้องแล้วก็รูปปัตยกรรมนะ เป็นไม้ไผ่นะครับ เอฟ ซี ผมพักอยู่ห้องนี้หนึ่งเนาะ ก็จะมีอักขระยันต์นะครับ เอฟ ซี มีทุกห้องนะมั้งนะครับ เอฟ ซี เราเปิดเข้าไปดูในห้องกัน นี่ โอ้ นี่นะครับ โอ้ เตียงนอน นี่นะฮะ ผมก็เพิ่งจะเคยมาพักนะฮะเป็นแบบนี้โรงแรมแบบนี้เนาะ นะครับ นี่นะฮะ ทางขึ้นมาลิฟต์ก็จะแตกต่างกันนะฮะ เอฟ ซี ดูดิลิฟต์ขึ้นมาก็สีเหลืองอ่องตองเลยนะฮะ เอฟ ซี นะทางบันไดนะครับ นี่นะฮะ เปิดไฟตรงไหนเนี่ย ห้องน้ำก็ เดี๋ยวนะคืนละสามร้อยแปดสิบเลยนะเนี่ย นะครับผมเจ๋วไหมล่ะ นี่นะฮะเป็น ห้อง ห้องแอร์หรือห้องอะไรเนี่ย อ่ะ นี่นะครับผม เป็นอ่าที่นอนก็เป็นชั้นเนาะข้างบน ข้างล่าง มีกี่เตียงห้าหกเตียงแล้วมั้งนะฮะ เอฟ ซี เออแต่ว่าเดี๋ยวนะ ไฟมันก็มีแค่นี้นะครับ เนี่ยนะฮะ ไฟออกแค่นี้นะครับ เอฟ ซี คืนนี้ก็นอนที่นี่นะฮะ เอฟ ซี นะครับ ห้องน้ำไปดูห้องน้ำครับผม ห้องน้ำก็อยู่ด้านนอกนะฮะ ห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำรวมนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ ห้องน้ำเนาะห้องอาบน้ำ นะฮะก็จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับ เอฟ ซี เนาะ ก็มาทำมาทำธุระที่อุดรนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเครื่องซักผ้านะครับให้เราซักเนาะ นะฮะให้เราปั่นมี ซิงค์ล้างจานนะครับ เอฟ ซี ด้วยเนาะ นะฮะ แล้วก็มีเตาอบไมโครเวฟนะครับด้วยนะฮะ โอเคครับก็เป็นครั้งแรกนะฮะที่แบบว่า มาพักแบบนี้นะฮะ เอฟ ซี อืม ยังไงบ้างนะฮะ เอฟ ซี ครั้งแรกจริงๆนะครับแต่ว่า อย่าบอกนะว่า อ่า ไม่มี เดี๋ยวนะมันจะมีแอร์ภายในตัวหรือเปล่า จะมีแอร์ภายในตัวหรือเปล่า ผมไม่รู้นะ แต่ว่า อ๋อตรงนี้มันก็จะมีสวิตช์ไฟ เออไฟนี่ล่ะ เสียบแบตเสียบอะไรนะฮะ เอฟ ซี แต่ว่ามันร้อนล่ะ เพราะมันร้อนล่ะ เนี่ยกฎระเบียบนะฮะ ไม่สูบบุหรี่นะฮะกฎระเบียบของเขานะฮะ เอฟ ซี อ่ะ ก็ประมาณนี้นะฮะ เอฟ ซี ระเบียงด้านนอก มันก็จะแอร์ห้องแอร์อยู่นะ แต่ว่า แต่ว่า แต่ว่ามันแอร์ล่ะมันต้องกดยังไงเนี่ยนี่ไง ห้องแอร์อยู่นะครับผมเดี๋ยวเปิดแอร์ก่อน อ่ะแอร์ขึ้นแล้ว โอเค เรียบร้อยนะ นี่นะครับ เอฟ ซี ก็จะเป็นห้องเล็กๆนะครับ ไม่ได้ห้องใหญ่ขนาดนั้นนะ เอฟ ซี ว่าห้องน้ำก็แยกออกจากหน้าแต่เตียงหลาย เตียงมากนะครับ เอฟ ซี อ่า ดูดินะฮะ เอฟ ซี มันก็จะมีที่เสียบแบตแล้วก็เปิดไฟนะครับ จะมีสวิตช์ไฟภายในตัวเลยฮะ เอฟ ซี นะครับ ประมาณนี้นะครับผม นอนนี่นะฮะ เอฟ ซี นะครับ พรุ่งนี้ค่อยเดินทางกลับนะครับ อุดรไอ้บ้านนะฮะ เอฟ ซี โอเคนะครับ เจอกัน อี พี หน้านะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กับช่องบ่าวภู ชาแนล ด้วยนะครับ